หาด่วนเหรียญสองบาทหาง่ายๆดูแค่พศรับซื้อทันทีจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสองบาทที่แบบว่าดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะครับรวมถึงจะมาอัปเดตเรื่องเหรียญสองบาทให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับว่าแบบไหนที่เขา มีนักสะสมนิยมหรือไม่นิยมอะไรเงี้ยนะครับก็จะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีพระเครื่องนะครับหรือมีเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ อยากจะขายนะครับก็ แอดไลน์มาได้นะครับที่มุมบนขวามือนะแอดไลน์มาได้นะเป็น คิว อาร์ Code ก็สแกนกันมาได้นะครับหรือไม่ก็ จะส่งรูปภาพก็ใช้ ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับโดยการพิมพ์แอดนำหน้านะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอ็น เอฟ เอ็ม เอฟ เจ นะครับแบบบนหน้าจอเลยนะครับก็แอดไลน์มาได้หรือไม่ถ้าไม่ได้เล่น ไลน์นะครับ หรือว่าต้องการความรวดเร็วอะไรเงี้ยก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้นะครับมีหลายวิธีมากที่จะติดต่อผมนะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากขายพระเครื่องนะครับหรือเป็น เหรียญเก่าแบงก์เก่าพระบูชาพระใหม่พระเก่าพระนิยมพระไม่นิยมนะครับพระย่อยพระหลักอะไรเงี้ยผมรับหมดนะครับรับหมดนะนะครับก็มาคุยราคากันได้นะครับอ่า นะครับรับหมดถ้า คุยตกลงราคากันได้ผมก็รับซื้อหมดแหละครับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็ลองโทรมาพูดคุยกันได้นะรับซื้อจริงนะครับช่องผมรับซื้อจริงนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับที่สำคัญแล้วก็ไม่เคยไปให้ออกใบรับรองอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับไม่ต้องเสียตังค์ให้ผมนะผมรับซื้อก็คือต้องได้ตังค์จากผมเท่านั้นนะครับต้องได้ตังค์จากผมเท่านั้นนะนะครับถ้าอยากไปให้ไปดูพระที่บ้านอะไรเงี้ยก็ลองโทรมาคุยกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องนี้เลยนะครับเหรียญที่ผมจะรับซื้อวันนี้เลยนะครับนี่ก็คือเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะย้ำนะครับย้ำนะ นี่นะครับก็คือเหรียญสองบาทสีเงินนะครับสีเงินแบบนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ด้านหลังนะครับ นี่ เป็นพศนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับแบบนี้เลยนะครับ พลิกมาด้านหลังถ้าเป็นสองพันห้าร้อยห้าสิบแบบนี้ผมรับซื้อเลยนะผมรับซื้อเลยนะครับ อ่าถ้ามีนะ ราคานะครับถ้าเป็นเหรียญสวยนะครับก็อยู่ที่ประมาณครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าบาทนะครับเหรียญละห้าบาทประมาณนี้นะนะครับถ้าเป็นถุง ยู เอ็น ซี ถุงเดิมๆเลยอะไรเงี้ยถุงที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานก็จะได้ราคาดีหน่อยนะครับแต่ราคาเนี่ยประเมินคร่าวๆของผมเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ห้าบาทนะถ้า สภาพไม่สวยก็ราคาลดหย่อนลงไปนะครับ ตามสภาพเหรียญนะ ตามสภาพเหรียญนะครับ ก็เอาราคา ห้า บาทเป็นตัวตั้งละกันสำหรับสภาพสวยนะนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่านะครับ เหรียญสองบาทขายได้ ห้า บาททำไมราคามันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เอาจริงๆนะ เหรียญรุ่นพวกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาตกมากนะครับ ราคาตกจริงๆนะครับ ถ้าเป็นแบบสมัยหลายๆปีก่อนราคาอาจจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ราคาตกนะครับ แล้วก็หาคนที่เขามาซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ อ่า นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมรับซื้อนะครับ ตามที่ผมต้องการนะ ก็คือจำนวนจำกัดนะครับ พอดีมีลูกค้าให้ผมหานะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบบเนี้ยนะครับ มีลูกค้าให้ผมหา ถ้าผมได้เยอะๆนะครับ ถ้าผมได้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ย เกินความต้องการของผมแล้วนะครับ ผมก็จะหยุดรับซื้อนะ ไม่ได้รับซื้อตลอดเวลานะ ย้ำไว้เลยนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้ผมไม่ได้รับซื้อตลอดเวลานะครับ เพราะว่าความต้องการของตลาดนะครับ อ่า มันยังไม่สูงมากนะครับ ก็เลยไม่ได้รับซื้อตลอดเวลานะ สำหรับเหรียญสองบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีนะครับ น่าจะมี แต่อาจจะมีกันแบบคนละเล็กคนละน้อยอะไรเงี้ย ก็ลอง ลองแบบผสมผสมกันมานะครับ เหรียญหลายๆอย่างบางอย่างเนี่ย ถ้าจะขายให้ผมเนี่ยก็รวบรวมเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อมานะครับ แล้วก็มารวบรวมกันแล้วก็ส่งมาขายทีเดียวก็ได้นะครับ ทีเดียวก็ได้ แต่บางคนเขาอาจจะมีเป็นร้อยร้อยเหรียญ สองสามร้อยเหรียญก็มีนะครับ คนที่เคยส่งขายผมเนี่ย บางคนมี สี่ร้อยห้าร้อยเหรียญนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ นะครับ อืม ถ้าเขาที่เขาเก็บกันจริงๆ เขามีนะครับ เขามีเยอะนะครับ คนที่เขาแบบเก็บไว้นานแล้วเขารู้นะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่มันจะมีราคาในอนาคตนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะ ราคาที่ผมให้เนี่ยก็คือราคาที่กลางๆแล้วกันนะครับ ราคากลางๆที่ผมซื้อไปแล้วผมก็ไปต่อได้มีกำไรนิดหน่อยผมก็ซื้อนะครับ อ่า นะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอแทรกหน่อยละกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆถามว่าไอเหรียญสีเงินปีสี่แปด ปีสี่เก้า อะไรเงี้ยรับซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน พวกปีสี่แปด สี่เก้า ยังไม่มีราคารับซื้อนะ สำหรับผมตอนนี้คือไม่รับเลยนะครับ ปี ปีสี่แปด สี่เก้า เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ สำหรับสีเงินใช่ไหม แต่ทางร้านยังไม่รับซื้อนะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน เพราะว่าต้องมีคนถามแน่ๆนะครับ ว่า สี่แปด สี่เก้า รับไหมนะครับ ไม่นะครับ รับแต่ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้รับแต่ปี ห้าสิบ เท่านั้นนะ นะครับ แบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้รับนะ ฟังให้ดีๆนะครับ ฟังให้ดีๆนะ นะครับ รับแต่ปี ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่มีอนาคตนะครับ ที่ดีๆหน่อยนะครับ ที่น่าเก็บละกันนะครับ สำหรับผมนะ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับ ที่เป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบนี้นะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะ ที่แนะนำให้เก็บละกัน แล้วก็พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ สองพศนี้น่าเก็บนะครับ น่าเก็บเพราะว่าเป็นตัวติดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่ หายากกว่าปี สี่แปด สี่เก้า นะครับ สำหรับตัวผมนะ ปี ห้าหนึ่ง กับปี ห้าเจ็ด หายากกว่าปี สี่แปด กับปี สี่เก้า นะครับ ซึ่ง ก็เป็นเหรียญที่นะครับผมคิดว่าเวลาผมเจอเนี่ยนะครับเอาง่ายๆแล้วกันผมถ้าผมเจอนะครับปีห้าหนึ่งหรือปีห้าเจ็ดนะครับถ้าผมได้เงินทอนมาหรืออะไรเงี้ยผมเจอผมก็เก็บนะครับผมไม่ได้เอาไปใช้นะสำหรับปีห้าหนึ่งกับปีห้าเจ็ดนะนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับว่าอยากเก็บหรือไม่อยากเก็บก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเหรียญพวกนี้จะมีคนที่เขารับซื้อกันไหมนะครับแต่ก่อนเนี้ยมันมีนะแต่ก่อนเนี้ยเขาก็ซื้อหายขายกันนะครับแต่ตอนเนี้ยนะครับทางผมก็ยังไม่ได้รับซื้อเหมือนกันนะปีห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับอ่านะครับแต่ถามว่าแต่ก่อนเคยมีการซื้อขายกันไหมมีนะครับมีนะนะครับก็เลยมาแจ้งข้อมูลไว้เพื่อเป็นแบบ เพื่อเป็นแบบ การประกอบการตัดสินใจในการสะสมเหรียญให้สำหรับนักสะสมหน้าใหม่ๆแล้วกันนะครับบางคนเขาสะสมมานานแล้วเขารู้นะครับเขารู้ว่าไหนควรเก็บอันไหนไม่ควรเก็บนะครับแต่นี้ผมมา แนะนำให้นะครับมาแบ่งปันความรู้ให้สำหรับเหรียญที่น่าเก็บแล้วกันนะครับก็ลองไปหาหากันดูนะครับแล้วก็เก็บเก็บกันไว้ได้นะครับนี่ ครับ แล้วก็มีอีกแบบนึงนะอีกแบบนึงที่คนเจอบ่อยๆนะครับก็เป็นเหรียญที่ดูแล้วมันผิดเนื้อนะครับอย่างเงี้ยปีห้าศูนย์จริงๆมันต้องเป็นสีเงินใช่ไหมครับแต่นี้เป็นสีทองนะครับเห็นปะ ซึ่งนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ จะโดนทำชุบผิวมานะครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันจะต้องการเหรียญที่มันผิดเนื้อเหรียญที่เป็น error coin หรือว่าเหรียญที่เป็น made to order อะไรเงี้ยนะครับเหรียญที่ ผิดเนื้อผิดพศอะไรเงี้ยถ้าเป็นปีห้าสิบจริงๆต้องเป็นสีเงินใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นสีทองเห็นไหมอันนี้คือเหรียญที่เขาชุบขึ้นมานะครับการพิสูจน์ของผมคือไงนะครับก็คือเอาแม่เหล็กดูดนะครับง่ายๆเลยถ้าเป็นเหรียญสีทองนะครับแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับถ้าเป็นเหรียญสีทองแม่เหล็กจะดูดไม่ติดแต่ถ้าเป็นเหรียญสีเงินและโดนชุบมาเนี่ยแม่เหล็กจะดูดติดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือเหรียญชุบมานะเหรียญสีเงินแม่เหล็กจะดูดติดนะครับเหรียญสีทองแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเอาสีทองอันนี้มาให้ลองดูแล้วกันอ่ะสีทองปีห้าเจ็ดนะครับเอาแม่เหล็กดูดนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาแม่เหล็กมาดูดนะครับเนี่ย เนี่ยแม่เหล็กจะดูดไม่ติดเห็นไหมครับอ่ะแม่เหล็กจะดูดไม่ติดเห็นไหมนะครับถ้าเป็นสีทองแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับแต่ถ้าเป็นสีเงินแม่เหล็กจะดูดติดนะครับแบบนี้นะครับเห็นปะ บางทีเราต้องดูดีๆนะเพราะว่ามีคนที่เขาแบบไปชุบ ชุบเหรียญมาแล้วก็มาหลอกขายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปีห้าสามอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะปีห้าสามตามหลักต้องเป็นสี ทองนะครับต้องเป็นสีทองแต่เหรียญนี้เป็นสีเงินเห็นไหมครับอ่ะพอเป็นสีเงินนะครับเราแม่เหล็กมาดูดอ่ะแต่ทำไมดูดไม่ติดอย่างเงี้ยอันนี้คือเหรียญที่โดนชุบผิวมานะครับไม่ใช่เป็น ปีห้าสามจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นปีห้าสามสีเงินนะครับแต่เป็นปีห้าสามสีทองที่โดนชุบมาให้เป็นสีเงินนะครับแบบนี้ยังไม่มีราคานะนะครับแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับก็เอามาแนะนำแบ่งปันความรู้ให้สำหรับเพื่อนๆละกันเดี๋ยวมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมรับซื้อนะครับตลอดเลยนะครับก็เป็นเหรียญ Error Coin นะครับเหรียญสองบาทอันนี้คือเหรียญสองบาทนะ นะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าทำไมเป็นเหรียญสองบาทใช่ไหม เหรียญสองบาทแบบนี้คือเหรียญสองบาทที่ปั๊มไม่ติดนะครับที่ปั๊มไม่ติดเราลองส่องดูได้นะครับเราลองส่องดูได้เราจะเห็นเงาเป็นเรืองๆลางๆนะครับเห็นปะไม่ได้เหรียญที่โดนเจียขึ้นนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเราดูนะครับเราดูความธรรมชาติของเหรียญนะจะไม่มีรอยตะไบหรือรอยอะไรนะครับ จะเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับและผมรู้ได้ไงว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญสองบาทใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูขอบเหรียญนะครับนี่ ขอบเหรียญก็คือเหรียญสองบาทเห็นไหมครับ นี่ถ้าเทียบกับเหรียญปกติทั่วไปนะครับเห็นปะขอบเหรียญสองบาทเลยเห็นไหมครับอ่า เหรียญอย่างนี้นะครับที่ผมรับซื้ออยู่ตลอดเวลานะเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับถ้ามีก็ส่งมาขายได้นะแต่นะครับก็ต้องระวังของที่มันเลียนแบบหรือโดนดัดแปลงมาด้วยนะครับอ่าต้องระวังแต่ถ้าเราได้เงินทอนมาอะไรเงี้ยอ่าเราไม่ได้ไปซื้อมาอะไรเราบังเอิญเราไปเจอเหรียญแปลกๆเงี้ยก็ลองส่งรูปมาถามผมได้นะผมรับซื้อจริงนะสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะก็ขึ้นอยู่ที่ สภาพด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ เป็นเนื้ออะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองส่งมาขายได้นะครับส่งมาขายได้นะถ้าอยากขายนะครับแบบนี้ผมรับตลอดเวลานะเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับแบบนี้ นะครับแต่ต้องดูภาพก่อนดูรูปก่อนนะครับแล้วค่อยขายกันได้นะลองเช็คกันก่อนได้นะครับนี่ แบบนี้รับตลอดเวลานะครับ นี่เดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกทีนึงแล้วครับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะ ที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีที่หาง่ายๆเนี่ยก็คือเหรียญสองบาทสีเงินนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะตอนนี้รับแค่ปีเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญสองบาทนะสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นถ้าเป็นพศอื่นยังไม่รับนะครับตอนนี้ทางร้านยังไม่ได้รับเลยนะอันนี้คือมาบอกชัดเจนเลยนะครับชัดเจนไม่มีมาหลอกลวงนะครับเพราะว่า มีหลายๆคนชอบได้ข้อมูลมาผิดๆนะครับและที่สำคัญนะครับราคาถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยนะครับสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าบาทนะครับคือราคากลางนะถ้าสภาพลดหย่อนลงไปหรือไม่สวยราคาก็จะลดหย่อนลงไปตามสภาพนะครับตามสภาพแต่รับประกันได้ว่ามันเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับราคารับซื้อเกินหน้าเหรียญแน่นอนถ้าเพื่อนๆมีหลายๆเหรียญมีเป็นร้อยร้อยเหรียญอะไรเงี้ยก็ น่าจะพอขายได้อยู่นะครับน่าจะพอกับขายได้ได้กำไรแน่นอนนะครับแต่ถ้าบางคนมีเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ยก็ถ้ายังไม่อยากขายก็เก็บสะสมไว้เรื่อยๆได้นะครับสำหรับปีห้าสิบนะนะครับหรือไม่ก็จะลองดูคลิปเก่าๆของผมและลองเอาเหรียญอื่นๆมารวมๆกันแล้วส่งมาขายทีเดียวผมก็ยินดีรับซื้อนะนะครับผมก็ยินดีรับซื้อนะรับซื้อราคาราคาที่ผมรับซื้อเนี่ยเป็นราคาล่าสุดนะครับไม่เอาราคาในอดีตมานะอันนี้คือราคาอัปเดตล่าสุดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับในการขายเหรียญขายพระให้ผมนะครับก็มุมบนขวามือเลยนะครับเป็น คิว อาร์ Code นะครับสแกนแล้วก็ส่งรูปภาพมาได้นะครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเวลาสแกนแอดไลน์มาเรียบร้อยส่งรูปภาพมาเสร็จนะครับก็ให้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับรวมถึงจังหวัดที่ท่านอยู่ด้วยนะครับผมจะได้มีข้อมูลจะได้ไม่ต้องถามกันไปถามกันมานะครับ เวลาส่งรูปมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเป็นพระเครื่องก็ตามให้เบอร์โทรกลับผมไว้เลยแล้วก็แจ้งจังหวัดนะครับไว้เลยนะครับผมจะได้โทรติดต่อกลับไปได้ง่ายมันจะได้รวดเร็วนะครับเวลา เวลาที่ผมดูแล้วผมรับซื้ออะไรเงี้ยนะครับมันจะได้รวดเร็วไม่ใช่ถามกันไปตอบกันไปตอบกันมาบางทีหลายวันนะครับกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะผมจึงแนะนำให้ว่าถ้าแอดไลน์หรือส่งรูปมาแล้วนะครับให้พิมพ์เบอร์ติดต่อกลับและก็จังหวัดที่ท่านอยู่ไว้เลยนะครับรวมถึงชื่อท่านด้วยก็ได้นะครับอ่าส่วนอีกช่องทางหนึ่งในการส่งรูปพระนะครับหรือส่งรูปเหรียญเนี่ยก็เป็นทางแอดไลน์มาได้นะครับโดยการพิมพ์นะครับตัวแอดนำหน้านะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอ็น เอฟ เอ็ม เอฟ เจ นะครับอยู่ที่มุมเนี่ยนะครับอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นไว้หมดแล้วนะครับตามนี้เลย แอด หนึ่งห้าเจ็ด เอ็น เอฟ เอ็ม เอฟ เจ นะครับอ่าหรือถ้าไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับหรือแบบต้องการความรวดเร็วนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับโทรมาได้นะครับเบอร์นี้โทรมาได้นะสำหรับคนไหนที่แบบไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับบางคนเป็นผู้สูงอายุแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่น ไลน์ ก็โทรมาเบอร์นี้ได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้เช่นกันนะช่องการติดต่อผมเนี่ยมันง่ายมากมีหลายช่องทางมากนะครับมีหลายช่องทางมากนะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็โทรมาเลยนะครับโทรมาเลยถ้าอยากขายเหรียญขายพระขายแบงค์อะไรเงี้ยผมรับซื้อหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับพระใหม่พระเก่าพระนิยมพระไม่นิยมพระบูชา พระหลักพระย่อยนะครับถ้าคุยราคากันได้ผมรับซื้อหมดนะครับผมรับซื้อหมดนะไม่มีข้อแม้นะครับถ้าตกลงราคากันได้และถ้าอยากขายจริงนะครับผมไปรับซื้อให้ถึงบ้านนะถ้าคุณมีเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็ลองโทรมาคุยกันได้นะช่องผมรับซื้อจริงด้วยเงินสดนะครับอ่าช่องผมรับซื้อจริงด้วยเงินสดนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับย้ำว่าไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ต้องกลัวผม นะครับไม่ต้องกลัวผมเพราะผมไม่ไปเรียกรับเก็บเงินที่คุณแน่นอนนะครับอ่านะครับอาจจะโทรไปถามข้อมูลบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าก็ลองลองโทรมาคุยกับผมได้นะถ้าอยากขายอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ